อยากหาหรือสร้าง element เจ๋งๆ ทางซ้ายมือแบบนี้ หรืออยากทำให้ภาพมีมิติ อย่างเช่นหัวอยู่ข้างหน้า มืออยู่ข้างหลังแบบนี้ ทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ Tech Builder สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับรายการ Canva พาเพลิน เป็นรายการที่พาทุกคนไปทำ Artwork ง่ายๆ สบายๆ ด้วย Canva กันครับ โอเค งั้นเรามาเริ่มที่ Element กันก่อนเนาะ ปกติอะวิธีการของผมอาจจะเลือกเนาะ search สมมุติอยากได้ number ก็พิมพ์ number อยากได้การ์ตูนก็พิมพ์การ์ตูนเลย ทีนี้บางทีก็จะเกิดปัญหาว่า เฮ้ย เราไม่เจอการ์ตูนที่ถูกใจทำยังไงนะครับ ขั้นแรกก็จะไป search ใน Google เลยว่า เฮ้ย หาพวกรูปสวยๆ จาก Canva ทำยังไงนะครับ อย่างเช่นเว็บไซต์นี้ เดี๋ยวผมอาอาจจะขอแนบลิงก์ไว้ให้ใน description นะครับ เอ่อเราก็มาดู อุ๊ย อันนี้สวยจัง อ่า เราก็ก๊อปโค้ดเขามาเลยครับ วางขมับเข้าให้นี่ เราก็ได้รูปต่างๆ element สวยๆ อย่างนี้แล้วนะ หรือกรณีที่เรา search แล้วเรารู้สึก เฮ้ย เราชอบรูปวาดของคนทำแบบนี้นะ เราก็สามารถกดชี้ก่อนเนาะ ก็จะขึ้น สาม จุด กดที่หนึ่ง แล้วก็กด view more by เนี่ย เรากดทีหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่รู้สึก เฮ้ย ชอบงานเขียนแบบนี้ เราก็สามารถดูผลงานของดีไซเนอร์คนนั้นๆได้ โดยการกด view more by นี่นะครับ ปุ๊บ เราก็จะเห็นผลงานต่างๆของคนสร้างอันนี้นะครับ ถัดมาครับ นอกจากที่เราหาแต่ element เนี่ย ทาง Canva เนี่ยเขาก็จะมีตัว draw ให้นะ สำหรับใครที่อยากขึ้นเส้นเองก็สามารถวาดตรงนี้ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น วาดนี้อึ๊บอึ๊บเป็นงานแบบ handcraft ไปในตัว หรือจะตีกรอบเส้นตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่า แล้วเมื่อตีกรอบเสร็จกด done ก็จะได้เส้นรอบๆรูปนะครับ หรือใครไม่อยากตีเส้นรอบๆรูปเองเนี่ย ก็มีเทคนิคเดี๋ยวแนบคลิปข้างล่างให้นะครับ ถัดมาครับ นอกจากเนี่ยเราสามารถสร้าง character ของตัวเองได้เหมือนกันนะ โดยการไปที่ more นะครับ กด character อ่า เราก็เลือกรูปแบบหน้าได้เนาะ อ่า รอบนี้ก็จะเป็นยิ้มๆไปก่อนเนาะ ทรงผมเนี่ยก็จะเลือกเป็นสไตล์นี้เนาะ แล้วก็ชุดเนี่ยกรณีนี้ก็จะเลือกนี่เต้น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 เนาะ แล้วก็เลือกสีหน่อย โอเคครับ กด done นะครับ นี่ก็เป็นการสร้าง character ง่ายๆนะครับ แล้วเราก็ได้แล้วนะครับ วิธีการหาและสร้าง element ต่างๆใน Canva ครับ ถัดมาครับ เดี๋ยวเราไปเพิ่มมิติให้กับรูปภาพกันนะครับ เอ่อ ตอนนี้ก็อาจจะขอใช้ character ก่อนเนาะ เพื่อเป็นเหมือนยืนฐานให้เราก่อนนะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็จะไปเอารูปที่จะทำมิติกับตัว character นี้กัน ไปที่อัปโหลด กดภาพนะครับ นี่ แล้วก็เอาภาพมาวางก่อนเนาะ ตรงนี้เราก็ก๊อปภาพก่อนเนาะ กด Ctrl หรือ Command C แล้วก็ Ctrl หรือ Command V ได้นะครับ เอามาวางก่อน เราก็กด Command หรือ Control เป็นก้ามปูเนาะ ถ้ามองจากคีย์บอร์ดอะก้ามปูฝั่งที่ถูกต้องจะอยู่ซ้ายมือนะครับ อยู่ตรงตัวบอใบไม้เนาะ กดปุ๊บ อ่า ภาพก็จะไปอยู่ข้างหลังนิดนึงแล้ว ถัดมาครับเราก็ภาพเนี่ยไปซ้อนรูปเดิมเลย และเราอ่ะก็สามารถคลิกตรงขอบเนี่ยลบลงมาถึงตรงที่เราอยากให้อยู่ข้างหลังนะครับ อ่า ปุ๊บ แล้วเราก็ทำได้เลยเนาะ มืออยู่ข้างหน้า หัวอยู่ข้างหลังง่ายๆนะครับ และสำหรับใครที่อยากเลื่อนง่ายๆก็อาจจะลากมาทั้งหมดเนาะ กดเข้ามาหรือ Control G ให้มันเป็นภาพเดียวไปเลยอย่างนี้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ วิธีการง่ายๆในการหาและสร้าง Element หรือว่าการสร้างภาพให้มีมิติมากขึ้นด้วย Canva ครับ สำหรับใครที่ใช้โปรแกรม Canva และรู้สึกอยากลอง Trial นะครับ ก็สามารถกดลิงก์ข้างล่างได้นะครับ ไปลองใช้ Trial แบบโปรฟรีกันนะครับ ส่วน Canva พาเพลินต่อไปจะเป็นอะไร ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ